สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube ครับ ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะนำวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งเนี่ยมาแสดงโชว์ให้ดูครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ เป็นเหรียญที่ระลึกทรงผนวชพลังแห่งแผ่นดิน เหรียญนี้ครับไม่ใช่เหรียญเก่านะ เป็นเหรียญที่สร้างเร็วๆนี้นี่เองประมาณปี 2557 แต่เป็นเหรียญที่ผมคิดว่าเนี่ย มีวัตถุประสงค์ที่ มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกให้กับผู้ที่บริจาค แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องจากว่าปัจจัยที่ได้จากการจองนะครับเป็นเจ้าของเนี่ยจะนำทุนเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 และร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ และท่านที่มีเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างแน่นอนเลย พระองค์ครับได้มีพระบรมราชานุญาตเป็นพิเศษนะครับ สร้างถึง 10 ล้านองค์ด้วยกัน และยิ่งไปกว่านั้นครับ เป็นเหรียญมหามงคลอย่างยิ่ง เพราะเป็นเหรียญที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย พระองค์มีพระบรมราชวินิจฉัยเนี่ยด้วยพระองค์เอง โดยด้านหน้าเหรียญเนี่ยมีพระนามของพระองค์นะครับ แล้วก็พระฉายาเมื่อครั้งที่ทรงผนวช ที่มีพระฉายาว่าภูมิพโลนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าพลังแห่งแผ่นดิน ส่วนด้านหลังครับ สลักพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่ 9 และรูปอัฐบริขาร ด้านล่างนะครับ สลักว่าทรงผนวช 22 ตุลาคม 2499 ครับ เป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญที่ เล็กพอสมควรนะครับ ใกล้เคียงกับเหรียญบาทนะครับ ผมก็ บริจาคนะครับผ่าน 7-Eleven นะ จะใส่ เป็นพลาสติกมาอย่างนี้ครับ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะ เป็น ที่ใส่แบบพลาสติกครับ แล้วก็มีข้อความนะครับ เขียนว่าเหรียญที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวชนะครับ พลังแห่งแผ่นดิน ทำไมผมถึงเอามาแสดงโชว์นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้เนี่ย เป็นการได้ร่วมทำบุญกับในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยครับ แล้วก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก เนื่องจากว่า เป็นการบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์ด้วย ทีนี้ผมขอเล่าเรื่องราวก่อนนะครับว่าทำไมผมคิดถึงบอกว่าเนี่ยเป็น บุญที่ยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่าการบริจาคให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยก็เหมือนการ ดูแลพระภิกษุที่ป่วยไข้ ซึ่งในพุทธประวัตินั้นเคยมีกรณีที่พระสงฆ์เนี่ยไม่ดูแลกันครับก็คือพระภิกษุติสสะเนี่ยเป็นพระที่ป่วยไข้ในสมัยพุทธกาล ก็มีผิวหนังเป็นโรคผิวหนังแล้วก็มีตุ่มพุพองเนี่ยทั่วร่างกายเลย เราพระสงฆ์ในพุทธกาลตอนนั้นก็ไม่ได้มาดูแล นะครับเนื่องจากว่ารังเกียจนั่นเองครับ ทีนี้เรื่องนี้ก็เลยไป ทำให้พระพุทธองค์เนี่ยทรงทราบ พระพุทธองค์ก็เลยเดินทางนะครับมาเสด็จ มาดูแล พระภิกษุติสสะนะครับก็คือถอดเสื้อผ้าออกชำระล้างร่างกายแล้วก็เปลี่ยนผ้าให้ก็เลยเกิดพุทธบัญญัติขึ้นมาว่า ภิกษุ ทุกคนเนี่ยต้องดูแลซึ่งกันและกันถ้าเกิดพระภิกษุ รูปใดรู้และทราบว่ามีพระภิกษุป่วยไข้แล้วไม่ดูแลกันเนี่ยจะถือว่าผิดพระวินัยนั่นเอง แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็บัญญัติขึ้นว่าผู้ใดที่ปรารถนาอุปถากเราตถาคต เธอผู้นั้นพึงรักษาภิกษุที่ป่วยไข้เถิดก็หมายความว่า ใครเนี่ยที่ต้องการที่จะอุปถากพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ดูแลพระภิกษุที่ป่วยไข้ก็เปรียบเสมือนได้อุปถากพระพุทธเจ้านั่นเองครับผมจึงถือว่า เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างมากนะครับที่ได้ร่วมบริจาคให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์ ซึ่งผมก็บริจาคทุกเดือนนะเวลาเงินเดือนออกมาเนี่ยก็จำนวนมากน้อยเนี่ย ขึ้นกับกำลังศรัทธานะครับผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองทำบุญนะครับกับโรงพยาบาลสงฆ์ดูนะครับเพราะว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับเหรียญนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพียงแต่เอามาแสดงโชว์นะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ ไม่มีแล้วนะที่ 7-Eleven นะครับผมเปิดลองดูที่เว็บไซต์แล้วเนี่ย ที่เว็บด้านล่างที่ผมติดลิงก์ไว้ให้นะครับก็ไม่มีให้บูชาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็วเลย ที่จริงแล้วเนี่ยเหรียญนี้หลายปีเหมือนกันนะปี2ปียังไม่หมดเลยแต่ผมเนี่ยบูชาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ3องค์ด้วยกัน ก็ต้องการทำบุญกับ ในหลวงนั่นเองครับตอนนั้นนะคิดอย่างนั้นเพราะว่าแล้วก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยก็เลย ทำบุญไปนะครับแต่ที่เซเว่นไม่น่าจะเหลือนะน่าจะหมดแล้วก็เลยมาแนะนำครับถ้าเกิดท่านมีก็ขอ ให้ระลึกถึงบุญกุศลที่ท่านได้ทำไปนะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับที่มีเหรียญนี้เป็นที่ระลึกเป็นเหรียญใหม่ครับไม่ได้เหรียญเก่าอะไรแต่ผมคิดว่าทรงคุณค่าอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ